ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในทุกเส้นทาง และในวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดสกูตเตอร์พรีเมียมอย่าง สองพันยี่สิบหก Honda Forza สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาในสีม่วงสุดหรูสะดุดตานี่ไม่ใช่แค่รถสำหรับเดินทางในเมืองเท่านั้น แต่มันคือสกูตเตอร์ที่เปี่ยมด้วยเทคโนโลยี ความสะดวกสบาย และสไตล์ที่โดดเด่นเต็มไปด้วยเสน่ห์ในทุกรายละเอียด เมื่อคุณเห็นเจ้า Forza สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ครั้งแรกคุณจะต้องหยุดมองสีม่วงของมันไม่ใช่แค่สีธรรมดา แต่มันคือประกายแห่งความหรูหรา กล้าแสดงออกและแฝงไว้ด้วยความเป็นตัวของตัวเอง สีนี้สะท้อนความมีระดับและกลิ่นอายของความพรีเมียมในทุกมุมมอง ชุดแฟริงที่ออกแบบมาอย่างลงตัว เส้นสายที่เฉียบคมและงานสีเงางามภายใต้แสงแดดทำให้มันดูโดดเด่นแม้ในขณะที่จอดอยู่เฉยๆ ด้านหน้าของ Forza สามร้อยห้าสิบ ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและทันสมัยมากขึ้น ชุดไฟหน้าแบบเลดที่เฉียบคมพร้อมไฟเลี้ยวที่กลมกลืนไปกับแฟริงอย่างลงตัว กระจกบังลมหน้าสามารถปรับไฟฟ้าได้ และทำงานอย่างนุ่มนวลเพียงแค่กดปุ่ม ช่วยลดแรงปะทะของลมเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง ไม่ว่าจะในเมืองหรือเดินทางไกลก็ตาม มองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่า Forza สามร้อยห้าสิบ มีสัดส่วนที่สมดุลให้ความรู้สึกเหมือนแม็กซี่สกูตเตอร์แต่ไม่เทอะทะ ความสูงเบาะพอเหมาะกับผู้ขี่หลากหลายสรีระ และพื้นวางเท้าแบบเรียบช่วยให้ขึ้นลงสะดวก เส้นสายตัวรถที่โค้งมนพร้อมแต่งด้วยชิ้นโครเมียมเล็กน้อย เพิ่มความหรูหราอย่างพอดี ความสะดวกสบายคือสิ่งที่ Honda ยึดถือเสมอและ Forza สามร้อยห้าสิบ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเบาะนั่งขนาดใหญ่หนานุ่มและรองรับสรีระได้ดีมีพื้นที่เพียงพอทั้งสำหรับผู้ขี่และผู้ซ้อน โดยออกแบบให้เบาะผู้ซ้อนสูงขึ้นเล็กน้อย ทำให้มองเห็นวิวด้านหน้าได้ชัดเจน ใต้เบาะยังมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกสองใบ หรือสัมภาระประจำวันได้อย่างง่ายดาย พร้อมไฟส่องสว่างในช่องเก็บของที่เพิ่มความสะดวกในเวลากลางคืน แผงหน้าปัดของ Forza สามร้อยห้าสิบ เป็นแบบผสมผสานระหว่างดิจิทัลและอนาล็อก ทำให้ได้ทั้งความล้ำสมัยและคลาสสิกในคราวเดียว จอแสดงผลดิจิทัลจะแสดงความเร็ว ระดับน้ำมันอุณหภูมิ และข้อมูลการเดินทางได้อย่างชัดเจน ขณะที่เข็มวัดรอบและความเร็วแบบอนาล็อกก็ยังคงความพรีเมียมเอาไว้ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้คือระบบ Honda Smartphone Voice Control ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของคุณผ่านบลูทูธ ให้คุณสามารถสั่งงานด้วยเสียงเพื่อใช้งานโทรศัพท์ฟังเพลงนำทางหรืออ่านข้อความโดยไม่ต้องละมือจากแฮนด์เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่อย่างแท้จริง หัวใจของ Forza สามร้อยห้าสิบ คือเครื่องยนต์ สามร้อยสามสิบ ซีซี แบบหนึ่งสูบระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งได้รับการพัฒนาใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ ปรับจูนใหม่ให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น และลดมลพิษลงโดยไม่ลดทอนพละกำลังเครื่องยนต์ให้แรงบิดที่นุ่มนวลแต่ต่อเนื่อง เหมาะทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ระบบส่งกำลังแบบ ซี วี ที ของ Forza สามร้อยห้าสิบ ทำงานได้อย่างราบรื่นไม่มีแรงสะดุดทำให้การเร่งแซงหรือไหลลื่นในสภาพจราจรหนาแน่นเป็นไปอย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ทางไกลหรือในเมือง ก็ให้ประสบการณ์ที่น่าประทับใจในทุกครั้ง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังคู่ที่ปรับปรุงใหม่ ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหลุมบ่อหรือทางขรุขระตัวรถยังคงนิ่ง และนุ่มนวลให้ความสบายตลอดการเดินทาง แม้จะเป็นสกูตเตอร์ขนาดใหญ่แต่ Forza สามร้อยห้าสิบ กลับควบคุมได้อย่างคล่องตัวด้วยเฟรมที่บาลานซ์อย่างดีล้อหน้า สิบห้า นิ้วและล้อหลัง สิบสี่ นิ้วหุ้มด้วยยางคุณภาพสูงช่วยเพิ่มการยึดเกาะทั้งทางแห้งและเปียก ทำให้มั่นใจได้ทุกครั้งที่เลี้ยวหรือเบรก ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าหลัง พร้อม เอ บี เอส สอง ช่องที่ทำงานอย่างแม่นยำการเบรกจึงเป็นไปอย่างนุ่มนวลปลอดภัยและไม่ล็อกล้อแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน Honda ยังใส่ระบบ อี เอส เอส หรือ Emergency Stop Signal มาให้เมื่อเบรกแรงไฟเลี้ยวว่าจะกระพริบอัตโนมัติเพื่อเตือนรถด้านหลัง เพิ่มความปลอดภัยอีกขั้น อีกหนึ่งความเหนือชั้นคือระบบควบคุมการลื่นไถล Traction Control ที่ช่วยให้คุณควบคุมรถได้ดีขึ้นในพื้นผิวลื่น หรือขณะเร่งแรงๆโดยไม่ต้องกลัวล้อหมุนฟรีหรือเสียการควบคุม ช่องเก็บของด้านหน้ามีช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จโทรศัพท์และระบบกุญแจ smart key ที่ทำให้คุณสามารถสตาร์ทรถเปิดเบาะหรือเปิดฝาถังน้ำมันได้ โดยไม่ต้องหยิบกุญแจออกจากกระเป๋า ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด แม้จะเป็นเครื่องยนต์ สามร้อยสามสิบ ซีซี แต่ Forza สามร้อยห้าสิบ ก็ให้ความประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม ระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ทำให้ประหยัดน้ำมันได้ถึงประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่เรียกได้ว่าใช้งานได้ทั้งใกล้และไกลแบบไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย อีกสิ่งที่ Honda ให้ความสำคัญมากในรุ่นนี้คือเรื่องความเงียบและความนิ่งของเครื่องยนต์ วิศวกรได้พัฒนาให้ลดเสียงและแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้การขับขี่เงียบสงบและนุ่มนวลอย่างแท้จริง ทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นปุ่มคันเร่งหรือแฮนด์ต่างถูกประกอบอย่างประณีตตามมาตรฐานของ Honda ไม่ว่าคุณจะขี่ในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด Forza สามร้อยห้าสิบ ก็พร้อมตอบสนองทุกรูปแบบการขับขี่ มันให้ความสนุกความสะดวกสบายและความมั่นใจในทุกการเดินทางและที่สำคัญที่สุดมันยังแสดงถึงตัวตนของคุณได้อย่างชัดเจน สีม่วงไม่ใช่แค่สีธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความมั่นใจ มีเอกลักษณ์และมีรสนิยม Forza สามร้อยห้าสิบ สีม่วงจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการโดดเด่นในแบบที่ไม่เหมือนใคร สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Honda Forza สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าอยู่ในกลุ่มพรีเมียมและเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ความปลอดภัยสมรรถนะหรือความหรูหราก็ถือว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ การเป็นเจ้าของ Honda ไม่ใช่แค่การมีพาหนะแต่มันคือการเป็นส่วนหนึ่งของตำนานแห่งคุณภาพ ความไว้วางใจและนวัตกรรมที่ไม่หยุดยั้งและ Forza สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่คันนี้ก็คือบทต่อไปของความสมบูรณ์แบบในรูปแบบของสกูตเตอร์ ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ให้ได้ทั้งความแรง ความหรูหราความสะดวกและการขับขี่ที่มั่นใจ สองพันยี่สิบหก Honda Forza สามร้อยห้าสิบ สีม่วงคันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถที่น่าตื่นเต้นที่สุดจากพวกเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้วเจอกันครับ